และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เวลาจะถอดสายชาร์จมือถือเนาะเราชาร์จเสร็จแล้ว เด็กๆคะอย่ากระตุกอย่างนี้นะคะ ขาดเหมือนกันนะคะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกระตุกอย่างนี้นะคะ อย่าทำนะคะ อย่าหาทำนะเนี่ยก็จะขาดอย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยใครมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะ สายชาร์จมือถือค่ะ พังค่ะเยินค่ะ เรามาแก้ไขปัญหาง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ สายชาร์จมาเลยค่ะ
สายชาร์จมือถือพังแน่ถ้าใช้แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาแก้ไขปัญหานะคะ สายชาร์จมือถือพังค่ะทำแบบนี้ใช้ได้อีกนานจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ใครมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะ สายชาร์จมือถือค่ะ พังค่ะเยินค่ะ เรามาแก้ไขปัญหาง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ สายชาร์จยังใช้ได้อีกนานนะคะ วัสดุอุปกรณ์มาเลยค่ะ ก็จะเป็นสายชาร์จของเราเนาะ เทปดำค่ะ หลอดค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ที่เขาแจกฟรีนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อนะ ก็กรรไกรค่ะเพื่อนๆมาเริ่มด้วยกันเลยค่ะ นี่เพื่อนๆโอ้โห นี่วิธีแก้ไขสายชาร์จพังทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆหาหลอดมาเลยนะคะ ตัดเลยค่ะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ประมาณ2 นิ้วกว่าๆค่ะเพื่อนๆตัดเลยค่ะ ตัดเลย ก็จะได้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคมันก็จะได้หลอดอย่างนี้แล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตัดเลยค่ะ อย่างนี้เลย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สองอันนะคะ ตัด2 อัน อย่างนี้เลย โอเคแล้วก็ หยิบสายชาร์จมือถือของเรามาเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห แก้ปัญหาสายชาร์จนี่ไงพังนะคะมาเลยค่ะเพื่อนๆก็หยิบหลอดที่เพื่อนๆตัดนะคะ แบ่งตรงกลางนี้นะคะ วาง สายชาร์จมือถือเข้าไปเลยค่ะอย่างนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็นำอีกด้านหนึ่งมาค่ะอีกหลอดหนึ่งมาเลย แบ่งครึ่งเหมือนกันแล้วก็ ครอบไปค่ะอย่างนี้เหมือนกันเพื่อนๆนี้เลย แล้วก็ปิดค่ะ นี่ ปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำเทปพันสายไฟมาเลยค่ะ เพื่อนๆ ลักษณะเขาก็จะขบกันอย่างนี้นะคะ สองหลอดขบเข้าหากันนะคะ ให้ยันกับขอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำเทปมาเลยค่ะ ใครมีเทปพันสายไฟสีขาวก็จะยิ่งเนียนเนาะอันนี้วันนี้แม่ก้อยมีสีดำนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีสีขาวก็กลืนกันเลยแหละ แล้วก็พันเลยตึงๆเลยค่ะ อ้าว ทำแบบนี้ใช้ได้อีกนานเลยค่ะ โอเคแม่ก้อยพัน เรียบร้อยแล้ว ให้แน่นๆให้ตึงๆนะคะเพื่อนๆ โอเคอีกด้านหนึ่งเป็นเหมือนกันค่ะ นี่ อย่างนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ ง่ายๆเลย โอ้มีแค่หลอดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ลงไปเลยค่ะ ก็จะล็อกกันดีอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ขบ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ เขาก็จะล็อกกันพอดีอย่างนี้เลย ล็อกกันดีแล้ว เทปพันสายไฟมาเลยค่ะ ล็อกเลย โอเคอย่างนี้นะคะ ตัดเลย เสร็จแล้วค่ะวิธีนะคะแก้ปัญหานะคะสายชาร์จมือถือพังค่ะ โอ้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะแม่ก็จะมาบอกนะคะข้อต้องห้ามนะคะในการใช้สายชาร์จมือถือนะคะใช้ยังไงสายชาร์จมือถือของเพื่อนๆจะไม่พังแบบนี้นะอันดับแรกนะคะทำอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะสายชาร์จมือถือพังแน่นอนนะคะถ้าเพื่อนๆทำอย่างนี้เนาะเวลาเราเก็บสายชาร์จมือถือเนาะนี่แม่ก้อยบอกวิธีบำรุงดูแลรักษาพร้อมเลยไม่ให้สายชาร์จเพื่อนๆพังนะเวลาเราเก็บนะคะเราเก็บอย่างนี้แล้วเนาะหลายท่านจะบีบอย่างนี้ค่ะ อย่าบีบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอย่าบีบอย่างนี้ค่ะเพราะว่าจะทำให้ สายไฟด้านในนะคะเขาเปราะนะคะแล้วเขาก็พังไวค่ะขาดจากข้างในเลยค่ะอย่าทำแบบนี้นะคะให้เป็นกลมๆอย่างนี้ค่ะดีแล้วนะคะ นี่ทำแบบเป็นกลมๆอย่างนี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆน้องจะได้ไม่พังไวนะพังไวก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้พังไวนะคะ และวิธีที่2ค่ะ เวลาเพื่อนๆเล่นมือถือนะคะ เวลาถือมือถือนะ เวลายันกับโต๊ะเวลาทำงานนะเนี่ยอย่าทำอย่างนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมสายไฟอ่ะไปกดกับโต๊ะนะคะ จะทำให้ขั้วตรงเนี้ยพังไวมากๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยบางทีเพื่อนๆก็บิดไปบิดมาอย่างนี้นะคะเนี่ยก็จะพังไวเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม พยายามอย่าให้หักไปหักมาค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้องพยายามให้ตรงๆสูงๆนะคะ เวลาเล่นมือถือน่ะอย่าไปนั่งกดอย่างนี้เนี่ยหักไวค่ะ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เวลาจะถอดสายชาร์จมือถือเนาะเราชาร์จเสร็จแล้ว เด็กๆคะอย่ากระตุกอย่างนี้นะคะ ขาดเหมือนกันนะคะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกระตุกอย่างนี้นะคะ อย่าทำนะคะ อย่าหาทำนะเนี่ยก็จะขาดอย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม อย่ากระตุกแบบนี้ค่ะ เวลาถอดชาร์จแบตเสร็จแล้ว ดึงอย่างนี้นะคะ เนี่ยดึงอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะจับตรงปลั๊กเขาอย่างนี้นะคะ อย่าอย่างนี้ อย่ากระตุกอย่างนี้ค่ะ ขาดแน่นอนค่ะ จับตรงขั้วตรงที่จับเขาดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคนะคะในการใช้นะคะ สายชาร์จมือถือนะคะ ไม่ให้สายชาร์จมือถือของเราพังไวนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ วิธีแก้สายชาร์จมือถือพังแบบง่ายๆเลยค่ะ ของทุกอย่างนะคะ มีอยู่ในบ้านมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆทำเลยนะ
เสร็จแล้วค่ะ วิธีแก้ปัญหานะคะ สายชาร์จมือถือพังนะคะทำแบบนี้นะคะใช้ได้อีกนานนะคะ พร้อมเทคนิคนะคะในการใช้สายชาร์จมือถือนะคะ ไม่ให้พังไวนะคะเพื่อนๆแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะทุกคนลองทำใช้กันดูนะคะ